สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นอานา
แซมบัก
ใส่กระเป๋าแดงเลย
สตี้ทิปกับเพื่อนแต่
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนคือคนที่ไม่รู้จักนะ
อันนี้คือแซมบัก เอาเลยดีพ่อ แซมบักก่อน
นี่นะ
เอ้ยเห็น
เพื่อนที่ไม่รู้จักแล้วผมมีคีย์โกลเด้นมา
เอาใส่ไว้ตรงไหน เอาใส่ไว้ตรงไหนพ่อ แซมบักอ่ะเอาใส่ไว้ตรงไหน
ใส่ไปในกระเป๋าแดงเลย
ใส่ตรงไหนอ่ะ
ใส่นี่ไงช่อง
ใส่ใส่ตรงไหนก็ได้
ไม่ใช่ช่องหน้าลูกช่องใหญ่ช่องใหญ่
อ้าวใส่ช่องหน้า
ช่องใหญ่
ได้ไหม ลองใส่ช่องหน้า ช่องหน้าได้ไหมมันถึงง่ายดี
อันนี้ว่างเหรอ ใส่อะไรได้ใส่อะไรอีกไหม
โอ้โหเพียบ
อ่ะพี่ฟ้าจะช่วยหน่อย
เปิดเปิดเปิดให้แม่
ช่วยหน่อยค่ะ จับไว้เฉยๆก็ได้ เปิดให้ก็ได้ มันเลื่อนฝั่งไหนได้เนี่ย ทั้งสองฝั่งแหละ
ว้าว
กางเกงในกับ
มีเสื้อลาบูบูด้วยเหรอพ่อ
กางเกงกางเกงในเด็กเอาไปแล้วใช่ไหม
พ่อมีเสื้อลาบูบูด้วยเหรอหนูเห็น
เอาไปด้วยใส่ขาใส่
ถ้าว่าที่บ้านที่ที่บ้านยายทองมีร้านแม่ปองจะอัปเดตมีเกมบอยไหม
เฮ้ยไม่มีหรอก
จะเรียกแม่ปอง ยายปอง ป้าปองหรือว่าไง ต้องเรียกว่าไง
แม่
พี่อาร์มพี่อาร์มซื้อมาห่อเหรอหรือว่าไง
ฮะ
พี่อาร์มซื้อมาห่อเหรอ
ซื้อมาเมื่อคืน
อ่ะ
นั่นแหละทำไมพี่อาร์มไม่ไปแบบออกไปแล้วก็แวะ
โอ้
เย็น
ซื้อมันไม่ง่ายกว่าที่จะมาทำอย่างนี้เหรอ
มีเชีย
ไม่มันเสียดายเก็บไว้อะ
เออตายดูเรื่อง
หาแม่อันนั้นจำไม่ได้
อะไรยังไงนะเสียดายเก็บไว้คืออะไร
อันนั้น
เก็บไว้ตู้เย็นไม่ได้กินไง
ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องซื้อมาตั้งแต่แรกไงที่องุ่นพูดถึงเนี่ย
ก็ซื้อมากินเมื่อคืนแล้วกินไปหน่อยนึงเออ
อ๋อซื้อมากินเมื่อคืน
แล้วพ่อก็หาไหนเอางุ่นบอกว่า
งง
บะหมี่พ่ออะ
เก็บไว้ทำไม
สีส้มอ่ะไหนว่าอยู่ไง
บอกว่าไม่อยู่แล้ว
พ่อดูแบ็กกี้
โอ้หมดทุกอย่างเอออร่อยไหมใครได้กินบ้างอ่ะ
ไม่อร่อยเลยจ้ะ
พ่อดูแบ็กกี้
แพ็คอะไรวะแพ็คบักกีอะไรสักอย่างเนี่ยแพ็คบักกี
ไม่อร่อยไม่อร่อย
แบ็กกี้
มันเป็นรสชาติยังไง
บอกไม่ถูก แย่
ไม่เหมือน
จะว่าเกาหลีก็ไม่ใช่
ไม่ดูแบ็กสิ
มามาม่าลาวอ่ะพยายามจะเกาหลีแต่มันไม่ได้อ่ะ
เออเกาหลีก็ไม่ถูก
โอ้ยลูกแม่
ทุกคนนะครับนี่
แบ็คมองหน้าแม่แบ็คบอกเอาแบ็คเอาหนูไปด้วย
ทุกคนก็นี่โอ้โหขัดรถโอ้โหเพื่อนคนดีจริงๆ
ได้แล้วลืมแอด แชร์ภูมิ
แบ็คบอกว่า
เลย เพื่อนคนดีมาก นี่ผมรับแอดเพื่อนด้วยนะเพราะว่าเพื่อน
แบ็คบอกแบบ
เอาไปด้วยตัวหนึ่ง
หล่อ หล่อหน่อย ก็เท่นะเพื่อนบางคนอ่ะ
แบ็คไปปะล่ะ เอาไอ้เป็ด
คนอื่น
โหคนนี้
ออนเด็กไป
เป็ดออนเน็ต ไอ้หุ่นมันไม่เห็นสูงเลย
เป็นชื่อที่ เป็นชื่อที่เหมาะสมกับมันมาก
เป็นชื่อเท่
บอลเน็ก
โอเคทุกคน
พ่อว่ามันจะร้อนปะวะ
ก็นี่ใส่แปะไปเลย
กาฟิล
แปะหมดไปเลย
ไม่ร้อนหรอกจ้ะ
ไม่ใช่หมายความว่า
ใส่เครื่อง
เสื้อดำองุ่นที่องุ่นใส่นั่งรถ จะดูดแดด
ใส่เสื้อดำ
ว่ามันต้องผ่านจังหวะอะไรบ้าง
ใส่เสื้อกระหนกด้วยผมอ่ะวันนี้มาตี
ไปถึงชัยภูมิ
ลมไม่เอาไปนะมุ้งมึงอะไรพัดลมไม่เอานะ
เด็กวงเด็กบู
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าว นั่นไงพ่อเอาใส่กระเป๋าไปแล้วอ่ะ
ถึงว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใจนอนบ้านย่าบ้านยายขึ้นมาก็ มีแค่มุ้งกับพัดลมก็พอ
เอ้ยนอนนอน
จะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอก
แต่หนูอยากนอนบ้านยายหนูชอบบ้านยาย
เออพ่อบอกว่ายัง
เดี๋ยวขึ้นไปเอาของ
นี
พี่อาร์ม่แล้วแต่ไม่เอาไม่เตรียมไปก็ไม่ต้องนอนแต่ขององุ่นองุ่นต้องมี
อ้าว
อ้าวพี่อาร์มพูดเองเมื่อกี้ว่าถึงเปลี่ยนใจนอนบ้านยายมีแค่มุ้งกับไอ้นี่ก็พอพี่อาร์มพูดเอง พี่อาร์มต้องนึกถึงความจริงด้วยเวลามันจะนอนขึ้นมาจริงๆอะว่ามันลำบากแค่ไหน
เอาผ้ามาเลย
ทุกคนก็ชิป เหมือนออยหมดอะ ออยหมดปะ ชิปแล้วออยหมดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ผ้าห่มของน้อง
มอย
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาหนูไม่ใช้นานมันมีหมด เอาชิป ชิป น้ำมันเครื่องหมดอ่ะ เนี่ย
โอ้ไม่ได้สามลูกเลย ใหญ่
อืม ใครมีน้ำมันเครื่องบ้าง น้ำมันเครื่องหมด คลิปแล้วท่านผู้ชมน้ำมันเครื่องหมด เพื่อนน้ำมันเครื่องหมด
ฮะ
ไปเลยเหรอ
อ๋อเปิดประตู
อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอดูก่อน
เปิดประตูอะไร
เอาสายไปด้วยไหมชาร์จอะ เอาสาย
เอาไปสิ
พัดลมก็ไปเหรอ
ต้องเอาไปหรอก
ทำไมไม่เอาไปล่ะ
เล่นคอนท่าดีกว่า
ต่างจังหวัดลืมไปว่าต่างจังหวัดไม่มีเน็ต
ห้าม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแมวอิงฟ้าดูแมวแม่เปิดประตูให้พ่อ
เออโอ้ไม่ ไม่เปิดประตูให้พ่อพี่ดูแมวเอง
ห้ามถ้าเผลอตกลงไป
เนี่ยดีนะมันไม่มีอ่าดูแมวดูแมวดู
ตรงดินนะ
โอ้ดีแดดไม่มีพอดีเลย
หนูอยากออกอ่ะ
ดูอะ
หนูอยากออกมาดิ โอ้
ออกทำไม
ก็ออกไปสูดอากาศ
ยายยายยายแมวมันออกแมวมันออกแมวมันจะออกแมวมัน
ไอเวนนี่มันไปนั่งแหกตอนไหนวะแต่ฟ้าได้ยินเสียงของร่วงของ
ปิด
จะออก
อะไร
ก่อนเอ๊ะ
แมวมันจะออก เอ
ตอนนั้นขึ้นมานอนแล้วได้ยินเสียง
เสียดี ทราบเดียงไว้ นะ เธอเป็นคนสุดท้ายไหม กี เพื่อนชื่อกี
ไหนเขาดูหน่อย
อันนี้คือหนูเล่นสองคนไงเพื่อนชื่อกี แต่ว่าเนี่ย
วายเพื่อนไม่เล่นกับโอ
หลบหน่อย อืมไม่รู้ยังไง
ไปเลย
ไม่รู้เรื่องอะไร จะเอาไหน
หนูอยากเข้าออกนอก
ไม่
ไปไป
บักบอล
กางเกงมึงใส่พันนี้หรือ
ใช่อันนี้พันนี้
ถามแล้วว่าเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนอุ้ยตายแล้วหัวโขก
อะไรไม่
จะเอาคลิปมานะอิงฟ้า
ใครหัวเขาเอาลืมอีกแล้ว ลืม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 
ใส่เอ้าพ่อดูกระเป๋ากางเกง
ใส่นี่เอา
ลืมลืมลืม
ก็รีบไปล้างมือก็เท่านั้นแหละตรงนี้เดินไปทางไหนเออรีบไปล้างมือโอ้เมฆจะให้เท้าเลอะทำไมครับ
มันโดนหญ้ามันไม่ได้โดนดินซะหน่อย